ทุกวันทุกวันเนี่ยนะ แอดบอกเลยนะว่าไอ้ของเนี่ยมันมีต้นทุนนะ ไม่ใช่ว่าของได้มาฟรีนะ FC นะของมีต้นทุนนะ แล้วการขายเนี่ยไม่ใช่ว่าขายได้ กำไรครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะไม่น่าใช่นะ ใช่ครับผม มันชัดเจนไหมล่ะ ถ้าว่าขายของขายเสื้อผ้าเนี่ยมีเงินเนี่ยแอดไม่อยากเชื่อเพราะอะไร มันต้องขายเป็นคันรถ ขายส่งอย่างเดียวอ่ะ กดไลค์นะขอบคุณมากครับผมขายส่งอย่างเดียว มันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย รวยไหม <laughs> คือไอ้ที่บ้านน่ะมันไม่เกี่ยว นะ ไม่เกี่ยวถ้าคุณจะขาย เก็งกำไรน่ะนะครับ ขายแค่เก็งกำไรเฉยๆใช่ไหมขายแค่เก็งกำไรนะขายได้กำไรตอนนี้แอดว่านะสัก 4-5 แสนได้อยู่ที่ตรงนั้นนะ กำไรสัก 4-5 แสนนะพอได้ แต่ว่าจะขายไหมล่ะ จะขายไหมถ้าขายก็ขายเลย ขายได้กำไรได้แน่ๆแต่ก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ จะไปซื้อที่อื่นก็แพงขึ้นอีกแน่ๆซื้อที่ใกล้ซื้อในเมืองเลยนะครับเอาอย่างนั้นไปเลย ตรงนั้นก็ไม่ใช่เจริญนะตรงนั้นแถวนั้นก็ไม่ใช่จะเจริญสักเท่าไหร่นะ มันก็แค่ขยับมาใกล้ ใกล้ตัวเมืองแค่นั้นเองห่างตัวเมืองก็ประมาณสัก5 โล 6 โลได้ไหม อยู่ประมาณนี้นะครับห่างตัวเมือง นับจากไอ้ตรง หอนาฬิกานะ นับจากตรงนั้นมาแอดว่ามันจะอยู่ในเรา 5-6 กิโล5 กิโล 4-5 กิโลนี่แหละ เดาๆนะอยู่ในเกณฑ์นั้น แต่ถ้าเขาเลยไปทางไอ้แถบที่ มหาลัยเขาอยู่กันนะก็ไกลเข้าไปอีกตรงนั้นก็ยังไกลอยู่ อาจจะห่างกันถึง10 กิโลก็ได้ นะ จากตรงนั้นไปถึงวิไลเนี่ยถึงบริเวณที่เขาศึกษากันอยู่เนี่ย น่าจะประมาณสัก 7-8 กิโลหรือ10 กิโลเนี่ยโดยประมาณนะ FC ซึ่งแอดก็ผ่านๆอยู่นะครับแถวนั้น แต่ถ้าขยับไปอีกใกล้ๆเลยก็ได้ <laughs> เห็นไหม แต่มันจะไม่ได้ละสินะครับแถวนั้นแถวตรงนั้นไม่ใช่จะเจริญนะไม่ได้เจริญ ยังไม่เจริญ แต่ถามว่ามันก็ใกล้ถนนใหญ่ ใกล้ถนนใหญ่ แล้วก็ใกล้ถนนที่เข้ามา ทางเตางอย คือมันติดกับถนน ที่เข้ามาเตางอยใกล้ติดกันที่เขาติด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เจริญ ก็จะถือว่ายังไม่เจริญแต่ว่ามีหมู่บ้านไม่มี หมู่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเต่างอยคล้ายๆเต่างอยคล้ายอาณาเขต ข้างๆเต่างอยนะข้างๆเต่างอยเหมือนกับกำลังจะขยาย แต่ตรงนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่ความเจริญโดยแท้จริง แต่ว่าอีก10 ปี20 ปีมั้งอาณาเขตของจังหวัดสกลอาจจะย้ายออกมาก็ได้มันก็ขยายออกมาทีละนิดทีละนิดทุกปีทุกปีทุกปีก็ คนก็จะสร้างตึกสร้างบ้านสร้างตึกสร้างบ้านก็ขยายอาณาเขตความเจริญออกมาทีละนิดละนิดแต่ต้องใช้เวลานะครับใช้ระยะเวลา ที่จะขยายออกมา ก็ว่ากันไปนะ FC นะ ก็ทุกคนก็สงสัยทั้งนั้นแหละนะครับสงสัย แต่แอดพูดง่ายๆนะเขามีตังค์อ่ะเงินสดเนี่ยต้องมีแน่ๆไม่ใช่ว่า 4-5 หมื่นเนี่ย 4-5 หมื่นมันเป็นเงินไม่น้อยมันเป็นเงินไม่ได้เยอะนะ FC นะ 4-5 หมื่นเงินไม่เยอะเลย ปัจจุบันเนี่ยใช้แป๊บๆหมดแล้ว เอาจริง วูบเดียวเนี่ยหมื่นเดียวเนี่ยใช้วูบเดียวพันเดียวเนี่ยพูดง่าย แตกแบงค์พันเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นบอกง่ายๆเข้าตลาดแตกแบงค์พันเมื่อไหร่นี่วูบเลย <laughs> เอาจริง แบงค์พันใช้แป๊บเดียวอ่ะ แล้วมันสาอะไรก็ 4-5 หมื่นมันจะ ไปนานแค่ไหนนะแป๊บเดียวไม่นานก็หมดนะครับ ถ้าคนเราจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลาเราจะรู้นะครับแค่คุณเติมน้ำมันทีคุณก็เติมน้ำมันโคตรแพงเดี๋ยวนี้นะครับ แพงมากน้ำมันอ่ะ33 บาทกว่า พูดง่ายๆ33 บาทกว่าที่นี่นะที่สกลเนี่ย33 บาทกว่านี่ลิตรละนะ เห็นไหมแพงไหมแพงแพงกว่ากรุงเทพแน่นอน มันคิดค่าขนส่งด้วย คงหลายหลายสิบตังค์ แล้วเติมทีนึงเนี่ย1,000เนี่ยโอ้โหแล้วเติม200ไม่ต้องถามเลย FC เหมือนหยอดตาเลยอ่ะ <laughs> เอาจริงๆเหมือนหยอดตา200อย่าไปเทเติมเลย ขี้หมาก็500ดีขึ้นมาหน่อยก็1,000อย่างเงี้ยพอวิ่งได้หน่อยนานหน่อย ถ้าวิ่งไม่ไกลก็อยู่ได้นานหน่อยถ้าวิ่งไกลๆก็แป๊บเดียวก็หมดเหมือนเดิม เติมถังนึงอย่างเนี้ยมีพูดง่ายๆว่าถังรถกระบะหรืออะไรเนี่ยนะ70 ลิตรเนี่ยอย่างน้อยมี 2,000 เลย FC มี 2,000 นะเต็มถัง เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดเลยว่า เงินคุณ10,000 20,000 30,000เนี่ย คุณวิ่งรถบ่อยๆเนี่ยก็เรียบร้อย เรียบร้อย คุณชุตินันท์นะครับสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ แอดว่านะบอกตรงนะ FC นะแอดยังเชื่อว่า มีทรัพย์สมบัติที่ยังขุดขึ้นมาใช้ได้อีก <laughs> เอาจริงๆนะ ไม่แน่นะอาจจะเอาทองเข้ามาขายแล้ว2 ขีดนะจะบอกไว้เลยนะโอ้2 ขีดเป็นเงินไม่น้อยนะ FC นะ เงินมหาศาลในยิ่งทองปัจจุบันนี่โคตรแพงนะทองอ่ะ ใช่ไหม ทองปัจจุบันนี้มันตกเท่าไหร่แล้วแอดไม่รู้หรอกมัน 30,000 30,000 40,000 แล้วมั้งนะครับซื้อไม่ได้ล่ะเอาพูดง่ายเราไม่มีสิทธิ์ซื้อ ขายไปแล้วก็แล้วกันเท่านั้นเอง ไม่รู้จะซื้อมาทำไม เพราะว่ามันไม่มีปัญญาไงไม่มีปัญญาซื้อก็เลยซื้อไม่ได้นะ นี่ แอดว่ามีทรัพย์สมบัติยังซุกอยู่ยังมีอยู่แอดว่านะมีความเชื่อเลยนะ เพราะว่าเราดูเปรียบเทียบกัน นะเปรียบเทียบกันกับเคสอื่น เคสอื่นยังได้ขนาดนั้นนะ เอาจริงๆเคสอื่นได้เยอะเยอะนะ เยอะเหมือนกันเลยล่ะ คือคนมันคนเขาช่วยเหลือนะคนละ10 20เนี่ยไม่ต้องเยอะเลยคนละ10 20 100อันเนี้ยคนมีตังค์นี่ 400-500แต่อันเนี้ย ที่ฟังข่าวมาเริ่มแรกๆเนี่ย FC เขามาคุยให้ฟังเดี๋ยวโอ้ยเขาบอกโอ้ยเขาไม่ได้โอนแค่นั้นเขาว่างั้น 2-3 พัน 4-5 พันเป็นหมื่นยังมี FC เขาโอนมาเป็นหมื่นก็มี แล้วมันไหลอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะ FC นะ <laughs> เอาจริงๆมันไหลมาทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะเพราะถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นของต่างประเทศถ้าเป็นกลางวันก็จากประเทศไทยเห็นไหม หรือช่วงเย็นๆเนี่ยมันไหลมาทั้งวัน24 ชั่วโมงเนี่ย ติ้งติ้งตุ้งติ้งโอ้โหมันทำงาน พูดง่ายๆว่าโทรศัพท์ร้อน ตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่ทั้งวัน เห็นไหม มันไหลตลอดเวลาคือ ประมาณนาทีหนึ่ง2 นาที3 นาทีนี่ไหลแล้วปึ้งตังตุ้งตังตุ้งตังอยู่เนี่ยตลอดนะครับ มันจะดีดขึ้นตลอด น่าจะมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแอดเข้าใจเลยแอดยังมั่นเชื่อใจเชื่อมั่นอยู่ว่ามี เอาจริงๆ แต่แอดไม่เชื่อหรอกว่าจะขายของได้เยอะอะแอดไม่เชื่อตรงนี้ เพราะอย่าลืมว่าของมันมีต้นทุน มันเป็นไปไม่ได้ คุณซื้อมา200เนี่ยคุณจะขาย500เนี่ยมันดูกระไรอยู่นะ <laughs> นะ คุณซื้อมา200คุณขาย500คุณขาย800เองอะนะ คือ เนื้อผ้า ราคาถูกอะ มันจะไปขายแพงเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงมันถูกแค่ไหนถูกไหม คนมองสายตาก็มองออกนะ มันเป็นไปไม่ได้นะ มันต้องขายอย่างน้อยก็ประมาณสัก 30% เต็มที่ก็ 30% แอดไปถามป้าคำใสนะ บอกว่าป้าคำใส ขายกำไรตัวเท่าไหร่เนี่ย เขาบอกตัว20-30เองเขาว่างั้นขายตัวละ250เงี้ย ได้กำไรเท่าไหร่ป้า30 บาท20 บาท30 บาทนี่แหละเขาว่างั้น เอ้า ทำไมขายได้แค่นั้นเขาบอกว่าก็ขายได้ยิ่งเป็นคนรู้จักนะเขาว่างั้นแม่งขายเท่าทุนเลยเขาว่างั้นโอ้โห ถ้าเป็นคนรู้จักมาซื้อเนี่ยเขาก็เลยต้องขายเท่าทุนไปเลยกำไรไม่เอาอีกเขาว่างั้นแล้วถามว่า เขาใช้หนี้ได้ยังเขาบอกว่าเขายังใช้ไม่หมดเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้หนี้อยู่เขาว่างั้นก็ขายแค่กินไปเฉยๆเนี่ยมันก็มีเงินหมุนเฉยๆเขาว่างั้น แต่ว่าจะให้รวยเพราะขายของเขาบอกเป็นไปไม่ได้เอาพูดแค่นี้แต่ว่าอยู่ได้แค่นั้นเอง ก็ดูจากแกกันแล้วกัน ขายสมมติว่า ต้นทุนซื้อมา200อย่างเงี้ยแกก็ต้องขาย230อย่างเงี้ย240เต็มที่อย่างเงี้ย ยิ่งเจอคนต่อหน่อย กำไร10-20เขาก็ขายแล้ว นะ <laughs> นะ แล้วซื้อมา250เนี่ยขาย1,000ได้ไหมตัวละ1,000เนี่ยโอ้โหเป็นไงเสื้อนั้นน่ะสมมติผ้าถุงอย่างเงี้ยอ่ะ ผ้าถุง พูดง่ายๆเราจะไปขาย จากผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายธรรมดาเราจะไปขาย เป็นผ้าไอ้นี่ เป็นผ้าไหมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ผ้าไหม ตัวละ 1,500 อย่างเงี้ย มันก็ขายได้เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นผ้าไหมมันแพงอยู่แล้วอันนี้เข้าใจ แต่ผ้าฝ้ายผ้าไดลอนเนี่ยจะมาขายเป็นผ้าไหมมันเป็นไปไม่ได้ ขายไอ้กำไร3เท่าตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ FC ขายกำไร3เท่าตัวมันซึ่งเป็นไปได้ยากมาก เต็มที่ก็ได้ให้สัก 40% ไป สมมติเรา ซื้อมา100ขายไป140เนี่ย ก็เต็มที่แล้ว พูดง่ายว่าเต็มกลืนแล้วว่าง่ายๆนอกนั้นก็คงยากอ่ะ FC แอดไม่รู้หรอกว่าเขาได้มายังไง <laughs> เห็นบอกว่าขายเป็นล้านเลยโอ้โห ต้องเป็นรถ10 ล้อแล้วนะมาทีเอาจริงๆขายได้เดือนเป็นแสนเนี่ย นะ เดือนเป็นแสนเนี่ย โอ้โห นะไม่น้อยนะ FC นะ ปีเป็นล้าน กำไรนี่ไม่รู้เท่าไหร่ เขาเรียกว่า หลายสิบล้าน ก็เห็นเขาขายอยู่ก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ FC อย่างอันเนี้ย หนุ่มสวนยางเนี่ย FC หนุ่มสวนยาง ใหม่ๆก็ดูขายดีเต็มที่เลย ขายดีเต็มที่แต่พักหลังๆนี่ ไม่เท่าไหร่แล้ว มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะพูดง่ายตอนหลังๆนี่ FC ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเยอะแยะอะไรซื้อก็ซื้อแจกก็ซื้อแล้วนะ ซื้อมาแจก ชาวบ้านซื้อมาแจกก็ซื้อแจกแล้ว ซื้อใช้เองก็ซื้อซื้อไปแจกญาติๆก็ซื้อ เอาสิจะช่วยเอาสิเอาสิ ก็ซื้อแล้วพยายามช่วยแล้ว มันก็ไม่ไหวมันก็เต็มก็ต้องหยุดใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องหยุด เพราะผ้ามันกินไม่ได้ซื้อมาใส่ 4-5 ตัว มันก็ไม่ได้ขาดเนี่ยมันก็ยังใช้ได้เป็นปีอ่ะพูดง่ายๆเสื้อผ้านี่โอ้ยใช้ได้แอดนี่ใช้ได้เป็น10 ปีเสื้อผ้าถ้าไม่ขาดก็ไม่ทิ้งขนาดขาดก็ยังปะเลย ไม่ค่อยทิ้งเสื้อผ้าเท่าไหร่ใช้มันอยู่งั้นแล้วไม่ค่อยได้ซื้อด้วย